สวัสดีค่ะ หนูชื่อหญิงศุภาวดี แสงแก้ว ป.6 เลขที่ 19 ค่ะวันนี้จะมาอ่านวรรณคดีลำนำ บทที่ 1 เรื่อง ชมรมคนรักวรรณคดี นานแค่ไหนแล้วที่เราไม่ได้พบ รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากเพียงไรฉันพยายามเข้าไปหาเธอในโลกวรรณคดีดอทคอมหลายครั้ง น่าเสียดายที่เธอไม่ยอมออกมาพบฉันอีกฉันรู้ว่าคือความตั้งใจของเธอ ฉันยังไม่ลืมหรอกว่าเธอเคยพูดกับฉันว่าอย่างไร เธอโตแล้วชาลี เธอควรจะได้เรียนรู้ด้วยตัวเองไม่ต้องให้ฉันคอยช่วยเหลืออีก คนเราต้องเรียนรู้พึ่งด้วยตัวเองใช่ไหม นี่คือสิ่งที่เธอได้กล่าวแก่ฉันในวันเราจากกัน นั่นคือวันที่แสนเศร้าในชีวิตของฉันอีกวันหนึ่ง แต่คำพูดของเธอทำให้ฉันต้องกลับมาคิดคำพูดเหล่านี้ยังก้องกังวานอยู่ในความทรงจำของฉัน ยามอยู่คนเดียว ฉันได้ยินเสียงอ่านทำนองเสนาะดังเจื้อแจ๋วอยู่ในห้วงคำนึง เสียงขับขานวรรณคดีอันไพเราะ ภาพของตัวละครและตัวเล่าจากวรรณคดีไทยผุดพราวขึ้นความคิดหลับตาลงครั้งใดก็เห็นภาพตัวเองท่องทะยานไปโลกวรรณคดีอันกว้างใหญ่มีเด็กชายหนึ่งขี่ม้าก้านกล้วยนำหน้านั่นมะปรางกำลังวิ่งตามมาติดๆ พวกเรากำลังพาไปท่องเที่ยวอุทยานแห่งวรรณคดีอันแสนรื่นรมย์ของเธออย่างไรล่ะ ปีนี้ฉันอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 แล้ว เล่นเกมคอมพิวเตอร์น้อยลงและอ่านหนังสือมากขึ้น เมื่อมีเวลาว่าง <coughs> ฉันจะเข้าไปอ่านหนังสือในห้องสมุดของโรงเรียน ฉันได้อ่านหนังสือวรรณคดีอีกหลายเรื่อง และมีความรู้เกี่ยวกับวรรณคดีไทยเพิ่มมากขึ้น ผมแกะเพื่อนรัก ฉันอยากบอกเธอว่าฉันได้ค้นพบความจริงอย่างหนึ่ง วรรณคดีไทยไม่ใช่หนังสือโบราณที่ยากอย่างที่คิด เรื่องในวรรณคดีล้วนน่าสนใจมีภาษาที่ไพเราะ มีข้อคิดที่เป็นประโยชน์ ฉันอยากให้เพื่อนๆทุกคนหันมาสนใจวรรณคดีไทยและอ่านหนังสือประเภทนี้ให้มากขึ้น วันหนึ่งฉันแวะไปเยี่ยมบ้านมะปราง บ้านของมะปรางรื่นร่มน่าอยู่เหมือนเดิม เต็มไปด้วยผลหมากรากไม้ มีสระน้ำเล็กๆ ยายของเธอเลี้ยงปลา ขณะที่มะปรางกำลังให้อาหารปลาอยู่ พอมะปรางโปรยอาหารสำเร็จรูปลงในสระ ฝูงปลาก็ผุดขึ้นมาแย่งกันฮุบกินอยู่ชุลมุน ฉันชอบฝูงปลาฮุบเหยื่อ เพราะทำให้นึกถึงบทชนปลาที่เคยอ่านในวรรณคดีบางเรื่อง แต่ปลาส่วนใหญ่ของสระของมะปรางเพียงแค่สองชนิดคือ ปลานิลกับปลาตะเพียน ดูเธอมีความสุขจังนะมะปราง ฉันทักทายพลางเข้าไปช่วยมะปรางโปรยอาหาร ปลาพวกนี้กินไม่รู้จักอิ่มมะปราง แต่ฉันชอบให้อาหารมันดูเพลิน แต่ว่าแต่เธอมีธุระอะไรเหรอชาลี ตอนท้ายเธอหันมาถามฉัน ฉันก้มตัวลงไปมะปรางจ้องมองฝูงปลา คลานคลำกินอาหารปลาตัวโตๆแย่งอาหารได้มาก ตัวเล็กกินอาหารน้อย มันดูพลิกตัวกลับไปอย่างคล่องแคล่วขณะที่ปลาตัวเล็กกำลังถูกเบียดออกอยู่ห่างๆ แต่มันได้กินอาหารกันทั่ว <coughs> ฉันมีเรื่องน่าสนใจมาชวนเธอและเพื่อนๆร่วมกันทำ ฉันเริ่มเข้าเรื่อง <coughs> พลางขยายความคิดให้ฟัง ฉันคิดว่าเราตั้งชมรมขึ้นมาสักชมรมแล้วชวนเพื่อนๆมาเป็นสนใจสมาชิก ถ้าเราทำได้ดีมากทีเดียว เธอคิดว่าตั้งชมรม มะปรางหยุดโปรยอาหารแล้วหันมาหา ฉันยิ้มออกเห็นมะปรางสนใจ ฉันอยากบอกว่าฉันนึกชื่อได้แต่ไม่ออก แต่ที่คิดไว้คือ เราชวนคนที่ชอบอ่านวรรณคดีมารวมตัวกันและพาคนวรรณคดีอ่านกันมาคนละเรื่อง จากนั้นจึงค่อยเรื่องที่อ่านเล่าสู่กัน เราคุยกันเรื่องวรรณคดีทำอะไรบ้าง เช่น แสดงละครแข่งขันอ่านทำนองหรือทำอะไรเกี่ยวกับวรรณคดีที่อ่าน แต่ฉันไม่รู้ว่าเรียกชมรมอะไรดี ฉันแฝงการคิดไว้มะปรางฟังแล้วด้วยตื่นเต้น ผมแก่เพื่อนรัก ฉันไม่คิดก่อนว่ามะปรางจะเห็นดีเห็นงาม และกระตือรือร้นสนใจเพียงอย่างหนึ่ง เธอช่วยนึกชื่อชมรมอย่างรวดเร็ว ชมรมคนรักวรรณคดี เธอพูดชื่อนี้เป็นไงบ้าง ชมรมคนรักวรรณคดี ฉันทวนคำของมะปราง เยี่ยมเลย ฉันชมมะปรางอย่างยิ่ง ฉันคิดว่าเป็นชื่อที่เหมาะมาก ตกลงเสนอชื่อชมรมคนรักวรรณคดีให้เพื่อนๆช่วยกันพิจารณานะ ผมแกเชื่อว่าเธอคงพอใจ เพราะเธอเป็นคนหนึ่งที่รักวรรณคดีมากที่สุด เธอคงเห็นเด็กไทยทุกคนชอบอ่านวรรณคดีเหมือนเธอใช่ไหม ฉันกับมะปรางคุยกันอย่างสนุก ดูเธอตื่นเต้นไม่น้อยกว่าฉัน พอฉันพูดถึงตอนนั้น เพื่อนๆชวนเพื่อนทุกคนและสนใจมาเป็นสมาชิกได้อย่างไร เราคิดว่าต้องคิดวิธีการกันอยู่นาน เราทำประกาศเชิญชวนติดไว้ที่โรงเรียนดีไหม ในที่สุดมะปรางก็หาทางออกได้ฉันเห็นด้วยความคิดของเธอจากนั้นเราสองคนก็ช่วยกันหากระดาษมาเขียนประกาศเชิญชวนเตรียมติดป้ายที่ประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนในวันจันทร์ ถึงวันจันทร์ฉันกับมะปรางรีบไปโรงเรียนตั้งแต่เช้า ติดป้ายประกาศคอยดูกันว่ามีใครสนใจป้ายประกาศของเราบ้าง ในไม่ช้าก็เหมือนนักเรียนหลายคนมายืนชุลมุนใบประกาศที่ติดไว้คุณครูสอนภาษาไทยก็มาอ่านด้วย ฉันกับมะปรางแอบดูอยู่ห่างและเห็นคุณครูยิ้มออกมาอย่างพอใจก่อนจะเดินเข้าไปที่ห้องพักฉันอยากสมัครเข้าชมรมนี้จังใครคนหนึ่งพูดดัง ฉันอยากให้มีชมรมแบบนี้มานานแล้ว ฉันก็สมัครเหมือนกันนักเรียนคนพูด ฉันรู้จักกับมะปราง ฉันจะพาพวกเราไปสมัคร เพื่อนอีกคนเสนอสิ่งที่เกิดขึ้นในโรงเรียนวันนั้น ฉันแทบไม่เชื่อว่าความคิดใฝ่ฝันของฉันกับมะปรางเป็นรูปร่างขึ้นมาอย่างรวดเร็วเพื่อนๆในโรงเรียนสนใจและร่วมชมรมคนรักวรรณคดีลำนำของเราทำให้เรารู้สึกอบอุ่นเชิญสมาชิกกลุ่มแรกสมาชิกมี9คนตามรายชื่อได้แก่ ที่มะปรางจดไว้ได้แก่แมลงปอส้มโอภานุสาหร่ายเมฆมิ่งขวัญธำรงยอดและเกรียงไกรทั้งหมดเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6บางคนก็อยู่ห้องเดียวบางคนก็มาจากห้องอื่น <coughs> จากนั้นเราก็ชวนกันไปหาคุณครูจันทร์ฉายซึ่งเป็นครูสอนภาษาไทยเชิญให้มาเป็นครูที่ปรึกษาชมรมตอนแรกฉันกับมะปรางหวั่นอยู่ว่าเหมือนกันว่าคุณครูยินดีหรือไม่พอคุณครูว่าพวกเราทำอะไรกันท่านตกใจปากรับด้วยความเต็มใจบอกยินดีสนับสนุนกิจกรรมชมรมอย่างเต็มที่พวกเธอทำอะไรกันบ้างจ๊ะคุณครูจันทร์ฉายถามเราจะอ่านหนังสือมาเล่าให้เพื่อนๆฟังครับฉันบอกเท่าที่คิดได้เราจะใช้สมาชิกทุกคนอ่านหนังสือวรรณคดีที่ตัวเองสนใจอย่างน้อยคนละหนึ่งเรื่องและนำเรื่องที่อ่านเล่าให้เพื่อนฟังเราเรียกกิจกรรมนี้ว่าช่วยกันอ่านวานมาฟังค่ะมะปรางช่วยอธิบายเพิ่มเติมหนูคิดว่ากิจกรรมที่ดีพวกเราคงทำได้แน่นอนครูเชื่อว่าพวกเธอทำได้แต่จำได้ดีด้วยครูขอเข้าร่วมกิจกรรมด้วยคนนะคุณครูจันทร์ฉายพูดด้วยยิ้มและยินดีฉันกับมะปรางไชโยออกมานึกไม่ถึงว่าสิ่งที่คิดจะคงทำให้เธอดีใจพลอยยินดีในความสำเร็จเบื้องต้นของพวกเราฉันขอจบจดหมายไว้แค่นี้เพราะได้เวลาที่ไปร่วมประชุมจัดกิจกรรมช่วยกันอ่านวานมาฟังครั้งแรกชมรมคนรักวรรณคดีและฉบับหน้าฉันจะเขียนมาเล่าความคืบหน้าให้ฟังอีกหวังว่าเธอคงมีความสุขและสบายดีนะเพื่อนรักและคิดถึงเสมอชาลีเพื่อนเก่าของเธอฉันขออวยพรทิ้งท้ายสักหน่อยว่าสมาชิกทุกคนพร้อม